ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากแซลอยได้ซื้อหุ้นบริษัทซังกา 1,900 ล้านวอน ก็ทำให้ท่านประธานสางได้เข้ามาหาแซลอยที่ร้านอาหาร สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Mix Zone วันนี้ก็จะมาต่อกันที่ EP ที่ 7 กันแล้วนะครับ ประธานสางได้สั่งอาหารที่ร้านของแซลอย โดยที่แซลอยได้เข้าไปทำอาหารให้กับท่านประธาน แต่ที่ระหว่างมาเสิร์ฟนั้น ประธานสางได้ถามเกี่ยวกับการซื้อหุ้นของซางกา แซลอยได้บอกเพียงแต่ว่าซื้อเพราะอยากเก็งกำไร สุดท้ายก่อนประธานซางจะกลับ แซลอยก็บอกว่า เป้าหมายของเขาอยู่ที่ประธานซาง ตัดกลับมาที่อีโฮจินได้นึกถึงเมื่อ 9 ปีก่อน ได้ไปหาแซลอยในเรือนจำและบอกว่าเขาอยากแก้แค้นกึนวอนที่ได้ทำกับเขาเอาไว้ โดยบอกว่าเขาอยากเป็นโบรกเกอร์ ส่วนแซลอยได้บอกว่าเขาอยากเปิดร้านอาหาร แล้วเป็นที่หนึ่งในวงการอาหาร โฮจินจึงบอกว่า ยาก แต่ถ้ามีโบรกเกอร์ดีๆ ก็อาจจะเป็นไปได้ สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้เป็นพวกกันทำให้แซลอยซื้อหุ้นของซางกาได้ ในตอนที่อยู่ในเรือนจำ กลับมาที่ปัจจุบันแซลอยได้ไปพบกับผอ.ของซางกา เพื่อวางแผนในการประชุมผู้ถือหุ้นครั้งต่อไปว่าจะสนับสนุนเสียงโหวตให้ผอ.ได้เป็นประธานแทน ตัดมาที่อีซอได้นั่งคุยกับกึนซู กึนซูรู้ว่าอีซอชอบแซลอย แต่อีซอกลับบอกไปว่า สถานการณ์เปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา นายยังมีโอกาสนะ ถ้ายึดซังกามาเป็นของนายได้ หลังจากนั้นอีซอเห็นแซลอยจะออกไปทำธุระข้างนอก จึงพยายามที่จะตามแซลอยไป โดยทั้งคู่ได้นั่งรถไปที่นอกเมือง ไปพบกับอดีตสายสืบที่ทำคดีของพ่อแซลอยเมื่อ 9 ปีก่อน เพื่อให้ช่วยเป็นพยานให้การในคดีด้วย เหมือนจะไม่ยอมช่วย เพราะกลัวอิทธิพลของประธานซาง วันรุ่งขึ้นก็มีปัญหาเกิดขึ้น เพราะเจ้าของตึกได้ขายตึกไปให้คนอื่นแล้ว และเจ้าของตึกคนใหม่ก็ขึ้นค่าเช่าและไม่ยอมต่อสัญญาใหม่ด้วย แซลอยจึงจะโทรไปคุยกับเจ้าของตึกคนใหม่ แต่แล้วคนที่รับสายก็คือ ประธานซางนั่นเองครับ และก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ Itaewon Class EP ที่ 7 เป็นยังไงกันบ้างครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับ